โอ้ยาสิมาดอกกันสิมาหอลอฝากไปเลยงานนี้จะไปให้เต็มที่แต่ทำยังไงเมื่อเอาไปเป็นตะคืนสุดแน่นอนทางนี้
ฝากกดติดตาม follow me ฝากเปิดดาวให้ขึ้น3ดาวเนี่ยนะคะพี่ๆส่งของขวัญให้หนูได้นะหนูเป็น VJ ใหม่นะคะหนูชื่อน้องเมย์นะ อยากเป็นเงินกับตาสวยเป็นดีดาดาดา ไม่ค่ะเธอไม่แค่ไม่เป็นไร พี่ติดไฟ ลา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  ขอบคุณครับพี่จูด อ๋อ thank you baby สวัสดีค่ะพี่มดดำ ไป สวยอยากเป็นเงินกับ แต่สวยไปดีดาดาดาก็คุณน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไร คิว thank you โอ้ thank you ขอบคุณครับพี่ทู ให้หนูเต้นใช่ป่ะพี่ทู พี่ทูจ้างหนูเต้นหรอ พี่ทูจ้างหนูเต้นหรอ จ้างหนูเต้นหรอ ให้หนูเต้นใช่ป่ะ แต่ว่าหนูเต้นไม่ค่อย work หรอกนะ หนูเต้นแบบ ลอง Baby tell me what you do you mean คุยกับฉันแล้วเธอเดินแบบนี้ Baby อย่าให้ฉันต้องรอพรุ่งนี้ไม่เจอ ดอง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  ดองดอง ดอง กระดองดองดีดีดาดีกดองดองดีดีดาดีดอง ส่งไหมคะไอ้เจ้าตัวน้อง บอก again ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ต้น say hi เราเจอเดินนี้แบบนี้ baby ขอบคุณค่ะพี่พี่ทุกคน โอ้ กินข้าวกันยังครับพี่ๆทุกคน หนูชื่อน้องเมย์นะ My name is May Baby ยังไม่ว่าใครรอคืนนี้ไม่ได้เจอหน้าเธอไปดี ดอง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  หนูเป็น New VJ นะครับ เป็น VJ ใหม่นะ มีโปรกระดุมไหม โปรกระดุมไหม ได้ได้ได้โปรกระดุมใช่ปะ โปรกระดุมมันต้องแพงหน่อยนะ มันแพงหน่อยนะ เพราะว่าหนูถอดยาก เนี่ยโปรกระดุมอะ รูปไฟอะ นะนะ Like this so นะ อาไฮอันยองทุกคนนะครับ โอ้ได้ เวเวกันนาดี และติดสมนานา นานา ให้อันยองสิอันยองนะคะพี่วัน โได้โดน ฝากกดติดตาม follow me ด้วยนะครับ New VJ นะ หนูเป็น New VJ นะ My name is May สวัสดีครับพี่สมพงษ์ ลานานานาและเตซอนนานานา นานานา I'm trying to give you something more.